สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวที่ไหนคะมีนา
ชะอำ
ชื่อโรงแรมโซฟิเทลหัวหินค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินค่ะ นี่ตัวอะไร
เสือ
เสือ
มันร้อนนะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
โซเดียวหอยชะอำ
มันเป็นบุฟเฟ่ต์หรือว่ายังไงคะบุฟเฟ่ต์เป็น à la carte อ๋อ
นี่ไงน้ำ น้ำอ่ะ
เอ๊ะ ตอนนี้ Beach Society มันมีเป็นไอ้นี่ปะคะที่เหมือนเป็นเมนูซีฟู้ด
ตอนนี้เมนูซีฟู้ดโปรโมชั่นนั้นของเราจะหมดไปแล้วค่ะ
บุฟเฟ่ต์
ก็จะมีเป็นตัว Weekday Brunch แทน แต่ว่าก็จะเป็นช่วงกลางวันส่วนตัวที่เป็นซีฟู้ดอะค่ะ
อ๋อ
ก็จะเป็นเมนูเป็น à la carte แทน
อ๋อ เป็น à la carte ตอนนี้นะคะเราก็ได้คีย์การ์ดกันมาแล้วนะคะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า มาเลยค่ะ นี่ถึงแล้ว ห้องที่เราจะพักในวันนี้นะคะ ก็เป็น So Family นะคะ ที่เหมาะกับ Family นะคะ ที่มีเด็กเล็กจนถึงประมาณ 12 ขวบนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเตียง 2 ชั้นเห็นไหมคะ น้องๆชอบมาก มีนาก็ชอบเมื่อกี้ ปีนเข้าไปแล้วนะคะ จะมีเตียงสำหรับเด็กแล้วก็ ให้เด็กนอนพักผ่อนนะ ห้องก็ค่อนข้างกว้างกันเลยทีเดียวนะคะ 68 ตารางเมตรก็ถือว่ากว้างนะคะสำหรับโรงแรมนะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะ ก็จะเน้นเป็นแบบ ธรรมชาตินะคะ ไม่หลุด ในความเป็นคอนเซปต์ของโซฟิเทลนะคะ มาดูในส่วนของการอาบน้ำห้องน้ำของเขานะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเจอมินิบาร์ ก็มี มินิบาร์นะคะ กาแฟชาขนม จะบอกว่า มินิบาร์ทั้งหมด ฟรีนะคะ อ้าว มาแอบกันอยู่ในห้องนี้เอง มาลงเลย มานะไม่ยอมลง กระต่ายมองอยู่นะ ตรงนี้นะคะที่แม่ก้อยยืนอยู่ เป็นโซนของอาบน้ำนะ ไม่ใช่ ลานธรรมดา สังเกตข้างบน rain shower นะ สูงมากทีเดียว น่าจะประมาณ 2 เมตรกว่าได้ เป็นการออกแบบของคุณดวงฤทธิ์บุญนาคเช่นเดียวกันนะคะ สถาปนิกชื่อดัง Food Complimentary นะคะ เป็น ชมพู่ แล้วก็แอปเปิลแล้วก็กล้วยนะคะ นี่เนี่ยดีไซน์เขาเห็นไหมเป็นเหมือนจิ้งเหลนไหม
ต้องแก
จิ้งเหลนประดับไว้
ไหนไหนไหนดูดิ
ถ้ามันจับ
ก็จิ้มดีๆสิลูก
เป็นไงบ้าง โอ้สวยนะเนี่ย มีนาฝีมือดีขึ้นนะเนี่ย ฝีมือดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
จะเอางู
อ๋อเอางูเหรอ นี่
งูทำไมอ่ะ
งู อุ้ยอุ้ยงู งูแหม งูงูงู
นี่ไหนไดโนเสาร์ของมานะ
ส่วนเด็กๆ
อุ้ยกระดูกไดโนเสาร์ นี่ อันนั้นงู
เว้ย พี่มีนาพี่มีนา
โอ้
ฝีมือนะ เป็นไงบ้าง
นกฮูกทำไม
ชอบไหม
ไม่ใช่ช่วยข้าด้วย ข้าต้องทำอะไรผิดพลาดไปอย่าง แน่ๆเลยก็คือระหว่างที่ข้ากำลังฝึกไล่เวทมนต์อยู่จู่ๆมนตราของข้าก็ดันกลายไปเป็นคำสาปให้บรรดาสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ในป่านี้แน่นิ่งกลายเป็นรูปปั้นหินไปสินี่ได้โปรดเถอะช่วยข้าแก้คำสาปเพื่อให้ทุกอย่างกลับเป็นดังเดิมด้วยเถอะ สิ่งที่เจ้าต้องทำนั้นง่ายแสนง่ายเจ้าเพียงแค่ตีกอล์ฟให้ลงหลุม แล้วช่วยข้าตามหาวัตถุดิบเวทมนต์ทั้ง17ชนิดเมื่อใดที่เจ้าทำให้ลูกกลมๆนี้ลงไปในหลุมได้อาคมที่อยู่บนเสาธงก็จะหมดสิ้นไปทำให้วัตถุดิบที่ถูกซ่อนไว้ปรากฏออกมาภายหน้าเจ้ารวบรวมทั้งหมดแล้วนำไปให้ข้าปรุงยาวิเศษ เราจะต้องมาช่วยวิโอลานะเนี่ย18หลุมค่ะ
มีนาก๊อฟวางเลย นี่ดูเฮ้ยมีบ่อทราย
มีนาก่อนมีนาก่อนเอาเบาๆนี่เดี๋ยว
โอ้ตีเบาๆเบาๆโอ้
ครูสอนไงนี่เบาๆ ตีไป
โอ้โห
เบาๆลงแล้ว
โอเค ลมแรกผ่านไป
เอ้ย
อร่อย
โอ๊ย
เอ้ย เอ้ย
ค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ พวกเรานะคะก็ฝากท้องไว้กับอาหารที่โรงแรมนั่นเองนะคะ ก็ที่โรงแรมก็จะมีอาหารอยู่2ร้านนะคะ เป็นอาหารไทย1ร้าน แล้วก็ร้านอาหาร ฝรั่งอีก1ร้านนี่ เราสั่ง signature ของทางร้านมานะคะ เป็น sea bass ย่างเกลือก็คือปลากระพงย่างเกลือนั่นเอง สำหรับเด็กๆเขาก็มีเมนูสำหรับเด็กด้วยเช่นเดียวกัน ของน้องมีนากับน้องมานาสั่งเป็นข้าวผัด อเมริกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ นี่เลย พิซซ่า1ถาดใหญ่ๆๆๆแล้วก็หัวหินสควิดนะคะ นั่งดื่มด่ำกับบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ติดริมทะเลนะคะ เด็กๆก็สามารถนั่งเล่นทรายได้ด้วย ตอนนี้ก็ อาหารครบแล้ว ขอตัวหม่ำก่อนนะคะ
โอเค กินกันเลย
นี่กระต่ายเต็มเลยเห็นไหม โอเค ตอนนี้อาหารเช้าพร้อมหม่ำๆกันแล้วนะคะ ก็มีอาหารให้เลือกหลากหลายเมนูมากเลยนะคะ มีทั้งไก่ปิ้ง ข้าวก็มีหลายข้าวมากเลย มีข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวสีขาวนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก้อยก็ชอบทานไรซ์เบอร์รี่เนาะ
อันนี้คือโดนัทน้ำตาลที่หนูกิน
อ๋อ ที่มีนากินโดนัทน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีนาก็สั่งไข่ลวกมาอีกนะคะ ส่วนเมนูไข่ก็จะสั่งให้ตามเมนูนะคะ นี่ Egg Benedict จ้า สุดยอดมาก ขออนุญาตหม่ำก่อนนะคะ มานะ ดูพี่นี่ ดูพี่มีนาเนี่ย แต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้เห็นไหม ไม่ใช่แค่เด็กนะ จริง มานะขึ้นกับแม่ไหม นะโดดแล้วเดินมานะหัวทิ่มเอามาสิ นี่เอาเดี๋ยวแม่โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เอ้ยอะ ไม่เอ้ยอะด้วย เอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ยอะ เอ้ยอะ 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 เออ จ้าตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่สระน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสระน้ำที่เขาสร้างมาใหม่นะคะ มีวิบิตด้วยวิบิตคืออะไรนี่ไง สีฟ้าๆกลางสระนะคะกระโดด
ตรงนั้นน้ำมันจะลึก
หลังจากเราเล่นน้ำกันแล้วนะคะ ก็ขอพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่มาพักผ่อนหน่อยนะคะ ให้เด็กๆเล่นทรายกันต่อไป ค่ะสำหรับทริปนี้นะคะ ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆนะคะ ต่างสนุกสนานกับกิจกรรมที่มีให้ทำกันอย่างมากมายที่โรงแรมโซ โซฟิเทลนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะมา เที่ยวที่นี่นะคะ ดูลิงก์เว็บไซต์และจองได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบ คลิปวิดีโอท่องเที่ยวของ MeenaJourney นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย